สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกจุฬา Kids Club Talk รายการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ได้เรียนรู้ว่าการเลี้ยงลูกไม่ได้ยากอย่างที่คิด ตอนนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ มีวัคซีนอยู่สองตัวครับที่มีความสำคัญ แล้วก็มีการผู้เชี่ยวชาญหลายคนเนี่ยแนะนำที่จะให้ฉีด ทั้งๆที่วัคซีนสองตัวนี้ไม่ได้ป้องกันโรคโควิดนะครับ วัคซีนโควิดต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยหนึ่งปีครับจากนี้ไปกว่าเราจะมีวัคซีนใช้และสามารถควบคุมโรคได้ แต่ทำไมเราถึงแนะนำให้ฉีดวัคซีนสองตัวนี้ครับ วัคซีนตัวแรกคือวัคซีนไข้หวัดใหญ่ วัคซีนตัวที่สองเรียกว่าวัคซีน ไอ พี ดี หรือวัคซีนปอดบวมครับ เพราะถ้าตอนนี้เกิดเรามีไข้ขึ้นมาครับ จากอาจจะเป็นไข้จากไข้หวัดใหญ่ เราคงตกใจมากเลยครับว่าเราเป็นโควิดหรือเปล่า นะครับขณะเดียวกันก็คือถ้าเราเป็นปอดบวม นะครับเราก็คงกลัวเหมือนกันว่าเราเป็นปอดบวมจากโควิดหรือเปล่า นะครับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะครับก็มีการนำมาใช้อย่างแพร่หลายไปแล้วล่ะนะครับหลายคนที่ยังไม่ได้ฉีดก็ฉีดซะนะครับ แต่วัคซีนอีกอันหนึ่งที่อาจจะมีความสำคัญรองลงมาหรือยังไม่เป็นที่รู้จักมากนัก คือวัคซีน ไอ พี ดี ครับ ไอ พี ดี คืออะไรครับ ไอ พี ดี ก็เป็นโรคโรคหนึ่งนะครับซึ่งเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะครับประกอบด้วยโรคสามอันเนี่ยครับคือโรคติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบแล้วก็โรคปอดบวมครับ โรคทั้งสามมีความรุนแรงที่ทำให้เด็กเล็กๆนะครับกับผู้สูงอายุเสียชีวิตได้ นะครับ ทีนี้เราก็มีวัคซีน ไอ พี ดี ครับซึ่งแปลกมากครับมีไม่กี่วัคซีนนะครับที่ใช้ฉีดในคนสองวัย ในวัยเด็กเราจะฉีดตั้งแต่เด็กอายุประมาณสองเดือนจนถึงอายุไม่เกินห้าปีครับ จากนั้นเราจะข้ามไปฉีดในวัยผู้สูงวัยเลยครับซึ่งอายุห้าสิบปีขึ้นไป ถ้าจำง่ายๆก็ห้าปีลงมาห้าสิบปีขึ้นไป ทีนี้ในระหว่างห้าปีถึงห้าสิบปีเนี่ยถ้าจะฉีดจะต้องเป็นผู้ป่วยโรคเรื้อรังครับ ถ้าถามว่าอายุสามสิบปีมีร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีควรจะฉีดวัคซีนปอดบวมไหมไม่ควรครับนะครับเพราะฉะนั้นหมอจะสรุปอีกทีว่าวัคซีน ไอ พี ดี นี้สำหรับเด็กอายุไม่เกินห้าปีสำหรับ ผู้สูงวัยอายุห้าสิบปีขึ้นไป และสำหรับผู้ป่วยเรื้อรังทุกอายุครับ ทีนี้ในเด็กนะครับเราก็แนะนำให้ฉีดเป็นวัคซีน ไอ พี ดี สิบสาม สายพันธุ์เป็นหลัก นะครับ ซึ่งจำนวนเข็มที่ฉีดก็ประมาณ หนึ่งถึงสี่ เข็มแล้วแต่อายุที่ฉีด แปลกดีนะครับ ถ้าฉีดเร็วก็จะฉีดหลายเข็มหน่อย ถ้าฉีดช้าจำนวนเข็มก็จะลดลง แต่ยังไงก็ตามเราไม่ เราไม่ขอให้รอนะครับ พ่อแม่บางคนบอกรอ รอให้ลูกโตกว่านี้ค่อยฉีดวัคซีน เพราะส่วนใหญ่มันจะเป็นโรคในเด็กเล็กครับ ถ้าเด็กป่วยเป็นโรคเหล่านี้ ก็จะมีอาการรุนแรงมาก เพราะฉะนั้นในเด็กเราจะฉีดวัคซีน ไอ พี ดี แบบ สิบสาม สายพันธุ์ ข้ามมาที่ผู้สูงวัยก่อนครับ ผู้สูงวัยเราจะเริ่มด้วยวัคซีน ไอ พี ดี แบบ สิบสาม สายพันธุ์นะครับ เพื่อให้ภูมิคุ้มกันขึ้นไปสูง จากนั้นเราจะตามด้วยวัคซีนแบบ ยี่สิบสาม สายพันธุ์ เพื่อให้ป้องกันได้กว้างขึ้น เนื่องจากเชื้อ ไอ พี ดี เนี่ยมีหลายสายพันธุ์มาก เราก็ต้องคัดเลือกสายพันธุ์ที่สำคัญสำคัญที่ก่อโรคมา แล้วเอามาผลิตวัคซีน เพราะฉะนั้นผู้สูงวัยจะฉีด วัคซีน ไอ พี ดี สอง ครั้ง เป็นวัคซีนคนละชนิดกันนะครับ แล้วห่างกันประมาณ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีนะครับ สำหรับผู้ป่วยเรื้อรังเนี่ยก็เริ่มต้นก็ฉีดวัคซีน ไอ พี ดี สิบสาม สายพันธุ์ก่อนเหมือนกันนะครับ ลองไปดูสิครับว่าในแง่ของประสิทธิภาพของวัคซีนเป็นยังไงบ้าง ก็ประสิทธิภาพของวัคซีนก็ดีพอสมควรนะครับ มันก็สามารถครอบคลุมวัคซีน ไอ พี ดี ได้ เชื้อ ไอ พี ดี ได้นะครับ หลายสายพันธุ์พอสมควรนะครับ ถ้าจะใช้ตัวเลขง่ายๆ ก็คือมีประสิทธิภาพในการป้องกันโรคประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ความปลอดภัยก็ปลอดภัยมากนะครับ ไม่ค่อยมีอาการข้างเคียงอะไร อาจจะมีบริเวณ ที่ฉีด บริเวณแขนที่ฉีดนะครับ ในวันรุ่งขึ้นอาจจะมีอาการปวดบวมได้ นะครับ จำนวนครั้งผมได้พูดไปแล้วนะครับ ในเด็กฉีด หนึ่งถึงสี่ ครั้ง เลือก สิบสาม สายพันธุ์เป็นหลัก ในผู้ใหญ่เริ่ม สิบสาม ตามด้วย ยี่สิบสาม ส่วนใหญ่ฉีด สอง ครั้ง ราคาครับแปลกครับ สิบสาม สายพันธุ์ แม้จำนวนสายพันธุ์น้อยกว่า แต่ราคาแพงกว่าครับ เพราะว่าวิธีการผลิตวัคซีนเป็นคนละแบบกัน ยี่สิบสาม สายพันธุ์ราคาถูกกว่า นะครับ ก็ทั้งหมดก็เกี่ยวข้องกับ ไอ พี ดี ซึ่งเป็นโรคที่มีความรุนแรง และสามารถป้องกันได้ด้วยวัคซีนนะครับ เราต้องการให้ทุกคน ขณะนี้ไม่มีไข้ไม่เป็นปอดบวมจากโรคที่ป้องกันได้ด้วยวัคซีน ถ้าใครสนใจนะครับจะอ่านรายละเอียดเกี่ยวกับวัคซีนทุกตัวเลยครับ ก็มีอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับ คิว แอนด์ เอ ไขปัญหาวัคซีน ซึ่งวัคซีนนี้เป็นอาวุธสำคัญในการป้องกันโรคร้ายต่างๆนะครับ ก็ถ้าใครต้องการเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ก็ขอมา ถ้าใครจะสนับสนุนการซื้อหนังสือก็สามารถที่จะทิ้งข้อความไว้ได้นะครับ ทั้งนี้และทั้งนั้นก็อยากจะให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคติดเชื้อต่างๆ ไม่มีไข้โดยไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ไม่เป็นโรคปอดบวม อย่างน้อยเราจะได้เอาโรคที่สามารถป้องกันด้วยได้ด้วยวัคซีนออกไป ทำให้เราไม่ต้องกังวลใจว่าเราป่วยเป็นโควิดหรือเปล่า ขอให้ทุกครอบครัวปลอดภัยนะครับ เรากำลังเปิดเมืองมากขึ้นเรื่อยๆ อย่าลืมที่จะป้องกันตัวเอง การใส่หน้ากากอนามัย การล้างมือ การเว้นระยะทางสังคม รวมทั้งการไม่สัมผัสกับจุดสัมผัสร่วมต่างๆ จะทำให้พวกเราปลอดภัยครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ